ยินดีต้อนรับกลับสู่ NextGearReviews ช่องที่รวมเอาพลังความแม่นยำ และความเร้าใจจากท้องถนน มารวมกันไว้วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถกระบะออฟโรดที่หลายคนตั้งตารอคอยมากที่สุด ในทศวรรษนี้ 2026 Ford Ranger Raptor นี่ไม่ใช่แค่กระบะขนาดกลางทั่วไป แต่มันคือรถที่ถูกสร้างมาเพื่อการผจญภัยความแรงและความมันระดับบอถ้าคุณพร้อมแล้วไปลุยกันเลย มาเริ่มกันที่ภาพลักษณ์ภายนอกก่อนเลย 2026 Ranger Raptor ดูดุดัน ตั้งแต่แรกเห็นกระจังหน้าขนาดใหญ่โดดเด่นซุ้มล้อที่กว้างขึ้นและกันชนหน้าทรงสูงแบบใหม่ ที่ดูพร้อมจะลุยทุกสถานการณ์ไฟหน้าเลดแบบ Matrix Design ใหม่ พร้อมลาย Signature CCLAMP เพิ่มความล้ำสมัย และเฉียบคมนี่คือรถที่เกิดมาเพื่อโดดเด่น ไม่ใช่เพื่อกลมกลืน ใต้ฝากระโปรงฟอร์ดจัดเต็มด้วยเครื่องยนต์เบนซิน V6 EcoBoost Twin Turbo ขนาด 3.0 ลิตร ให้กำลังมหาศาลถึง 405 แรงม้า พร้อมแรงบิด 430 ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ปรับจูนมาเป็นพิเศษ เพื่อการส่งกำลังที่นุ่มนวลแต่ทรงพลังไม่ว่าจะขึ้นเขาหรือวิ่งเต็มสปีดบนทางฝุ่น Ranger Raptor คันนี้ตอบสนองได้อย่างเร้าใจ แต่พละกำลังอย่างเดียว ไม่พอเพราะการควบคุมก็สำคัญไม่แพ้กัน และนี่คือจุดเด่นของ Raptor รุ่นนี้มาพร้อมระบบ Terrain Management System ปรับโหมดขับขี่ได้ถึง 7 โหมดทั้ง Normal Sport Slippery Rock Crawl Grass Sand และ Bog ที่เป็นไฮไลท์ของสายลุยทุกโหมด จะปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์เกียร์พวงมาลัย และแม้แต่เสียงท่อไอเสียให้เหมาะกับสภาพเส้นทาง พูดถึงท่อไอเสียฟอร์ดติดตั้งระบบ Active Exhaust แบบใหม่ สามารถเลือกเสียงได้ตั้งแต่ Quiet Normal Sport ไปจนถึง Bog ให้คุณเลือกได้ว่าต้องการความเงียบหรือเสียงคำรามสุดเร้าใจไม่ว่าจะตอนออกจากบ้านตอนเช้า หรือโชว์ความแรงในวันหยุด Raptor ก็พร้อมเสมอ ด้านล่างตัวรถมีการเสริมโครงสร้างใหม่หมด พร้อมระบบกันสะเทือนแบบ Long Travel ที่พัฒนาร่วมกับ Fox Shock Up ขนาด 2.5 นิ้ว Live Well ปรับแรงหน่วงตามสภาพพื้นถนนแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะบินผ่านหลุมทราย หรือไต่โขดหินรถยังคงนิ่งและมั่นใจ ระยะความกว้างของฐานล้อเพิ่มขึ้นความสูงใต้ท้องรถมากกว่า 11 นิ้ว เพิ่มมุมไต่ มุมคร่อม และมุมจากได้ดีขึ้นยาง BF Goodrich เกาะ 2 ขนาด 33 นิ้ว ก็ช่วยให้ลุยได้ทุกสภาพถนนแบบไม่ต้องห่วง ภายในห้องโดยสาร Ranger Raptor ปี 2026 ยกระดับความพรีเมียมอย่างชัดเจนเบาะนั่งแบบสปอร์ตเดินด้ายสีตัดกับโลโก้ Raptor ชัดเจน พร้อมแป้น Paddle Shift แบบแมกนีเซียม พวงมาลัยทรงหนา พร้อมตำแหน่ง grip แน่นหนาเบาะหน้าโอบกระชับ นั่งสบายทั้งวัน จอแสดงผลดิจิทัล 12.4 นิ้ว คู่กับจอกลางแนว ตั้งขนาด 12 นิ้ว มาพร้อมระบบ Sync 4A รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสียงกระหึ่ม ด้วยลำโพง Bang & Olufsen 10 ตัวพร้อมกล้อง 360 องศาให้คุณเห็นทุกมุมรอบคันแม้ในเส้นทางที่แคบสุดๆ ด้านเทคโนโลยีก็ไม่แพ้ใครมีทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Lane Keeping Assist ระบบเบรกอัตโนมัติ และ Traction Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ขณะลุยทางออฟโรดกล้องหน้าพร้อมกราฟิกช่วยปีนเขาก็เป็นอาวุธลับที่คุณจะหลงรัก อัตราสิ้นเปลืองอาจไม่ใช่จุดเด่นหลักของรถแบบนี้แต่ Ford ก็พยายามปรับปรุงให้ดีขึ้น ด้วยระบบเทอร์โบและน้ำหนักที่ปรับใหม่ประหยัดขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่คนรักพลังจะยอมรับได้ แม้จะเป็นสายลุยแต่เรื่องการใช้งานจริง ก็ไม่ทิ้งความสามารถในการลากจูงอยู่ที่ประมาณ 5,500 ปอนด์และบรรทุกได้มากกว่า 1,400 ปอนด์กระบะท้ายมาพร้อมไฟส่องสว่างจุดยึดสัมภาระและเต้าเสียบไฟ 400 วัตต์ใช้งานได้ทั้งงานหนักและปาร์ตี้หลังรถ ราคาค่าตัวอาจเริ่มต้นที่ประมาณ 1.8 ถึง 2 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชั่น และรุ่นย่อย ซึ่งถือว่าไม่ถูกแต่ถ้ามองว่าคุณได้รถกระบะสมรรถนะสูงระดับสปอร์ตคาร์ที่พร้อมลุยทุกวันก็คุ้มค่าทุกบาท 2026 Ford Ranger Raptor คือสัญลักษณ์ของสมรรถนะสายลุยยุคใหม่ ทั้งแรงเท่และชาญฉลาด มันนำจิตวิญญาณของ F150 Raptor มาย่อส่วนให้อยู่ในแพลตฟอร์มที่ขับง่ายขึ้น แต่ยังคงความดุไว้ครบถ้วน เหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่รักการผจญภัย สายลุยสุดสัปดาห์หรือคนที่อยากโดดเด่น ทั้งในเมือง และนอกเมืองถ้านั่นคือคุณ Ranger Raptor คือรถที่รอคุณอยู่ ถ้าคุณชอบรีวิวแบบเจาะลึกนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรถใหม่แรงๆ จากทั่วโลกพบกันใหม่ ในคลิปหน้าที่นี่คือ NextGearReviews ขับเคลื่อนสู่สิ่งที่เหนือกว่าธรรมดา